พี่ชาย
อะไร
มาชนหมา
น่า
กูเผลอขับชนหมากู
จะขับรถชนหมา
เออ
แย่แล้ว
เออเออเยี่ยมเราบอกครับ
ไอเบียร์โดนดราม่านะเว้ย
เลยชนหมาที่ไฟขึ้นรถเลยอ่ะไอ้อะ
ยับ
ขับชนยักษ์เองไม่ต้องห่วง
กลับมาปุ๊บเจอไอเบียร์ชนหมา
กูอยากจะขับรถพาไปหาพวกมึงเว้ยกูหลงทางไม่รู้ไปทางไหนกูขับไปขับมาหมาตายเอ้าไอ้เหี้ย
กูเรียก กู กู กดวอลไปมันไม่ตอบกูไอ้เหี้ย
อยากเจอเจสเตอร์ว่ะ
โห เล่นไหม
Five minutes later.
เฮ้ยเกเตอร์มาไอ้เหี้ยรีบเลยกลับเลยกลับเลย
ของเต็ม ไปวิ่งดีจะกลับจะอยู่
ทางนี้
ใคร
ทำไม
ทางนี้ทางนี้
บอกอยากเจอเจสเตอร์
ตั้ง
กลับดิเหี้ย ก็ไหนเลย
ผมพูดเอง
ก็ลงบันไดใช่ไหม
ตรงไปตรงไปตรงไปไม่ไม่ไปตรงไปตรงไป
ลงเหรอ
อ่าไอเติ้ล
ทางนี้ เออ
โอเค
โอ้ย
ไอ้
เก็บเก็บลูกคนหนึ่งเก็บลูกคนหนึ่งเก็บลูกคนหนึ่ง
เบียร์เลี้ยวซ้ายไป เก็บดิเก็บดิ
เก็บดิ
ทางไหนวะ
ไอ้แม็กอะทางนี้แม็กแม็ก
เออกำลังไป
ไม่ไหน
เก็บเก็บเก็บลูกได้ป่ะทิ้งกุญแจทิ้งกุญแจเก็บ
ใครเก็บลูกคนหนึ่งเร็ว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 
เต็มของเต็มของเต็ม
ลูกทิ้งกุญแจเก็บลูก ไอ้กุญแจไอ้เหี้ย
เร็ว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 ไปไปไป เอ้ยแล้วไอ้เบียร์อยู่ข้างในหรือเปล่า ไอ้เบียร์อยู่ข้างใน
รถไม่อยู่อ่ะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ข้างใน เช็คสิ ว่าอาจจะน็อกไปแล้วก็ได้นะ เฮ้ยอยู่ข้างนอกขับรถอยู่ เฮ้ย เต้นวนไปเอาอะไรอ่ะ
ของสักอย่าง หน้าอะไรแดงๆอ่ะ
วิ่งกูเกือบตาย
หมาป่าปะ
ไม่ไม่นั่นน่ะควันแดงๆเห็นไหม ไอ้พุ่มไม้ปีศาจเหรอ
รถ แค่
ไม่ดิไม่งั้นเราก็ต้องเห็นที่ยานเราแล้วดิเนี่ยเนี่ยมันมีตัววิ่งตามเบียร์ตัวอะไร
ไอ้ยักษ์ยักษ์อยู่หน้าเบียร์ไอ้ยักษ์อันเนี้ยยักษ์เบียร์ตายละ
อ่ะเรียบร้อย
ไม่มีเลย
<laughs> ไอเบียร์ไปแล้ว
อ่า
ตายเลยตาย
โคนอ่อนของก็ไม่ขนขับรถเล่นไปไกล
ขับรถ ออกเกียร์กี้หายไปอันหนึ่งทุกคน
เออเวลาวอลกี้ไป
ไม่ใช้ไม่เบียร์ไม่ได้ใช้เลยสุดท้ายเบียร์ก็ออกมาหาของไอ้ดีแต่
เราทิ้งรถเนี่ยนะ
ไอ้แห่รถแม่งติดท่อระบายน้ำกูพยายามผลักมันไม่ไป ไอ้แห่ไม่เหมาะ
One day left
กูจะตายเพราะกับดักเพราะใหญ่แมงมุมมัน
เอ้ยคนขโมยสิ่งของเฉดไปถือไปเลย
โอเค
แต่เราจะกลับได้
ละ
โอเคมันมาไปแทงเอ้ยมันนี่ไง อ่ะ เลดี้ถูไฟ
เฮ้ยไปนึง
อยู่บนโต๊ะมันขึ้นได้ปะ
ดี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 เออ เออ เฮ้ยนัดมา รีบรีบด่วนด่วน
อะไรมานะ
นัดแท็กมา สามกี่ทีแล้วน่ะ
ตาย
ไป
ระวังนัดระวังนัด
เรื่องของมึงกูไปแล้ว โซ่บันไดตันต่อเอ้ยเอากู
Are you still เอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันไม่กลับมันไม่กลับมันไม่กลับ เฮ้ยจิตใจเฮียไม่ตายน้องใจกูอะน้องใจกูอะ
ช่วยด้วย
เต้นไอ้เต้นน้องใจกูอะกลับมากลับมาด้วย
กับดักมันไม่ยอมสับอะ สับสักทีดิ
ไอ้เต้น
เดี๋ยวเอาของออกให้
โอเค
มีดำดำเย็ดเย็ด
ไอเบียร์
โอ้โน คนของทางหลักหน่อยของเยอะมากเอาไอ้เฮียนี่
อ้าว
ไอเติ้ลกด
ไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ ย ใครวะเนี่ย
ไอเบียร์หวัดดี
อ๋อนึกว่านึกว่าตัวปลอม
ไอเบียร์ยานจะออกแล้วกลับเถอะ
แต่กูกำลังกลับอะไรอยู่
ยักยักยักไอหาดไอโซ่
ขอรหัสเข้ายานด้วยครับ
ไว้
ไอเบียร์โดนกินไปแล้ว ตีแม่งดีไหมเนี่ย
ไอ้ข่วยเอ้ย
กูคงจะรอดด้วยแต่แม่งตายเพราะแบบ แม่งล็อกแบบห้องมันล็อกกันแล้วกูไปต่อแล้วมันแบบเหลืออีกนัดหนึ่ง พร้อมยิงกูแล้ว
แล้วมึงจะโหวตกลับทำไมวะไอ้เตอร์เนี่ยไม่มีขนไม่มีเวลาขนของ
ห้องของมันนะ ที่ในเคเกอร์อะ ไอโซ่มันว่ากูมันด่ากูใน Discord ส่วนตัว กูเลยโมโหให้
ใครว่าตอนไหน
ไอโซ่ความจำไรคือ
ฆ่ามันทิ้งเลยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันมันเอาเนี่ยมันเอาตีวางกันนะโคตรแย่เลย
ฮะ
บันเดย์
ไอเบียร์ตายแล้ว
อ้าว ตกน้ำเหรอ โดนอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะอาจจะนอนอืดอยู่สักที่นะดูดิ
จอยืดเหรอ อ๋อใช่สองคนตายป่ะน่ะจริงด้วยใครวะ
หุ่นยนต์ตื่นแล้ว
นี่ใครน่ะ
สวัสดี
ใครน่ะ
ไอเบียร์ตายแล้ว
ไอ้เบียร์ตายอีกแล้วเหรอ โอ้ย
ไม่รู้อ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยมันนิ่งอยู่นะ
ไอ้เบียร์มันอยู่ข้างยาเลยศพมันลอยตุ๊บป่องอยู่เลย
ฮะไหนวะ
เนี่ย ศพมันลอยตุ๊บป่องอยู่เลย
อ๋อมันสั่งของอะดิ ใช่ไหมพวกของมาลงตรงเนี้ยมันเลยไป ใช่เอเอไอโซ่รถมันอยู่ใต้น้ำ
เบียร์
เนี่ยรถมันอยู่ใต้น้ำ
ขับขับรถ ขับรถเก็บตู้ได้
เนี่ยมันอืดอยู่เนี่ย
เอาเก็บตู้ดิ
โอ้แล้วนอนสบายเลย
มาเก็บตู้เออก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่เดินมาแล้วจอยยืด
โอ้แล้วมันนอนสบายเลย
ถ้าลงมันขึ้นไม่ได้ปล่อยปล่อยไปปล่อยมันลอยขึ้นอีก
รถ แม่งนอนสบายเลยไอเบียร์
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ทัน
รถจมน้ำ
ขับรถในวันน้ำท่วมขับรถน้ำท่วม
ก็ว่าอยู่เดินมาจอยืดเลย อยู่ที่นี่ไปนะเบียร์ขออนุญาตไปละ
เฮ้ย
โอ้หนอนก็มา
แบบ
แต่เขาทำอะไรเขาไม่ได้ เขาวิ่งมาเออ นี่ได้ถึงยานแล้วพกของมาด้วย ถือว่าทำผลงานดี
เก่งมาก
โอ้ย
ที่สุดในกลุ่มที่
เก่งมากเพื่อน
อ่า อือ
เก่งสุด
มาดูคนตายด้วยรถกันครับ รถกับหมา
เอาไป
เดี๋ยว
ไม่รถก็หมา
บอสแค่อยากขับรถอะทำไมบอสต้องมาเจอประสบการณ์อะไรแย่ๆตลอดเลย
อีคิดอีกแล้วบอล
บอสบอสก็พูดอยู่ว่า
ฮะอีคิปอีกแล้วเหรอ สตอมมี่
อีคิดเหรอ
มี่วันนี้ตอมมี่
ตอมมี่ตอมมี่
ตอบ
บอสไอ้สั่งรถมาวันแรกรถมันก็โดนน้ำท่วมสั่งรถวันที่สองไอ้อีขีบหมาขึ้นมากัดดูบนรถไอ้เหี้ย
เรือเบียร์มันขับชนไม่ได้เพราะมันเป็นแบบอาร์มันลม
แม่งเอ้ยกูอยากจะขับรถไปขนของอ่ะทำไมไม่ได้แล้ววะ
ไอเบียร์ได้ดูจอป่ะ
เห็นเห็นเห็น
สามตัวล้อมอ่ะคนบนอ่ะ
ไอโซ่ออกมานะแต่ไอโซ่ไม่เข้าไปข้างในไอโซ่ปีนปีนปีนมันรั้วเล่นดิ กูเห็นไอโซ่ไปทำงานไอโซ่ขี้เกียจไอ้เหี้ย
โอ้มีแต่ของ
ระวังระเบิด
นำไฟฟ้า
ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
ใช่ขวา
บาบูนฮอก
ไอ้เหี้ยข้างในนะห้องโซ่
อุ้ย
เฮียยักษ์มายักษ์มา
ยัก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 
ทัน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 
หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็ตื่นหุ่นยนต์ก็ตื่นหุ่นยนต์
ไม่ทันไม่ทันไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ยักษ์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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้บ้านนี้
ปิดตัวให้แล้วปิดตัวให้แล้ว
มันติดไปแล้วมันติดไปแล้วมันติดแล้วมันติดอยู่ข้างในมันติดอยู่
มันติดในห้องมันติดข้างใน
ฮัลโหลไอเบียร์
เออดีมากมาขนของของชิ้นนี่ เลย
หมา
กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้
ห้าโมงหกโมงแล้ว
กี่วะ กลับเลยกลับเลย
ที่หุ่นหุ่นยนต์มันยิงหมาอยู่
เอ้ยแม่ง มีใครปิดวะ
มียักษ์อยู่ข้างใน
เออดีแล้วปิดไว้
แลคโตบาซิลัส
ว่าไงเกิดอะไรขึ้น
แลคโต
แลกตันแลกตันเลยแม่งลองแลกตันแลกตันหันหลังไปโดนซ่วมแล้ว
ก็เห็นหมามันวิ่งไปแล้วก็วิ่งหนีเอา มาแล้วเต้นแล้ว
ตามไปเลยใช่ป่ะตามเสียงล่าสุดที่มันได้ยินอ่ะ
ก็หันหลังกลับไปปุ๊บมันติดหลังแล้ว
ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไอเบียร์คิดภาพหมาตามเสียงใช่ไหมไอไอโซ่พูดไอโซ่พูดทุกวีอ่ะมึงเชื่อไม่โดนหรอวะ
แลคโตบาซิลัสแลคโตบาซิลัส
ไม่ทำไมฮัลโหลทำไมพูดเลยสองอัน
เจอแลคโตบาซอรัสเลย
อ๋อออกไปอันนึงไงแล้วโดนดับตายเลย
คุยอุตส่าห์ปั๊มเป็นสามอันไอ้เหี้ยกระจอก
เฮ้ยรถตื่นตรงนี้เลย
โคตรแย่กูถือทองอยู่ไอ้สัส หนีเลยหนีทิ้งกองทิ้งกองมันก็ได้ ทิ้งกองมันก็ได้นะ
อ้าวมันยิงเขาอัดยานเลย
เอาปะ
หุ่นยนต์หัวควายเอ้ย ทิ้งของไว้ด้านหน้าเลยไหมทิ้งของไว้ตรงทางเข้าเลยที่เราเข้าจะได้ไม่ต้องถือของหนักๆ แลคโตบาซิลัส โตบาซิลัส แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งตายแล้วเปิดเพลงอยู่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันตายแล้วใช่ไหมมันเลยได้ยินเรา
มันมันมันตายแล้วเว้ย มันมันตายแล้วมันมันได้ยินกูมาเปิดร้องเพลงอะตายแล้วแน่ๆเลย
เออ กูได้ยินเบียร์ร้องไงมันมันน่าจะตายแล้วมันเลยได้ยิน
แลคเตอร์ ไอ้อะกูร้องปุ๊บแม่งเปิดเพลงขัดหูกูเลยแม่งไอ้
เออเออได้ยินได้
กูรู้เลยเกิดอะไรขึ้น
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอเบียร์ โอ้ย
แม็ก
บาบูนฮอก
เออมาบูทอก
อ๋อที่ตายอยู่ในห้องโดนบาบูนฮอกก่อนหน้านี้คือไอโซเองเหรอ
ใช่
ไอตอนเขามองไปในห้องเขาเห็นคราบเลือดอยู่อะเบียร์
กาก
โดน โดน Baboon Hog ตัวเดียวกันกัดตายหมดเลย
กาก อ้าว
ไม่ใช่บาบูนฮ้องหรอกนะที่ฆ่าฉันอะ
เอาโดนอะไรอ่ะ
ไอโซโดนนั้น
ไอเติ้ลจำยุทธการขังยักษ์ได้ปะ
ยักษ์ เออ
กูยิงล่อยักษ์ใช่ป่ะเข้าไปในโกดังโกดัง
อืมไปเจอ
อ่า
นั้นแหละ
ยักษ์ไปเจอหุ่นยนต์
แล้วกูก็ปิดประตู
อ่า
แล้วกูก็ไม่มองเว้ยกูก็วิ่งเข้าไปห้องอันเล็กอะ
หมามา
อ่า
พอวิ่งเข้าไปเท่านั้นแหละ
อืม
วิ่งเข้าปากหมาเลย
<laughs> อร่อยเลย
<laughs> วิ่งเข้า
เออ
ไม่ได้
ปากหมา
ถ้าบาบูน
ทำอะไรเลย
เลย
ไม่เยอะเมื่อกี้
วิ่งเข้าไปปุ๊บ
เมื่อกี้บาบูนไม่เยอะกูจะแบกของต่อแล้วนะกูไม่กลัวเลยเลยมันแบบ
วิ่งเข้าไปปุ๊บตายปั๊บ
มันโคตรเยอะเลย
easy มากเลย
Baboon Hog อะ
baby baby easy อะ สี่ตัวอะมันตายไปตัวเดียวหมาแดก
อ้า ไอ้ไข่เหี้ย
กลับดีกว่าปะ
<laughs>
นัดนัดเดียวแล้วเมื่อกี้นัดเดียวเลย
เหี้ย
มันโดน เฮ้ยหุ่นยนต์ช่วยหุ่นยนต์ช่วยหุ่นยนต์ช่วยไอ้เหี้ย
เอาหุ่นยนต์หุ่นยนต์ช่วยหุ่นยนต์ช่วย
มันถือแฟลชไฟมันยังตายเลย
<laughs> ไม่ทันได้ใช้แฟลชด้วยซ้ำเบียร์
เออนัดเดียวเลย มึงเห็นใช่ไหมที่กูโดนอ่ะ
เห็นเห็น
ใต้โต๊ะมัน
ไอตัวไหนโซ่ที่ไหนกายอ่ะ
ไอ้แม็กไม่รู้ต้องให้มันเล่าไม่รู้อ่ะเออไปเจอศพมันหน้าทางเข้าอ่ะมันมันโดด
ฮือ
ยังไม่ได้ทองเลยยังไม่ได้แบกทองเลยอ่ะ
เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเงียบเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเอง
ไอ้แม็กเล่าก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง
อะไรนะ
เขาเข้า main entrance ไปอ่ะเขาเจอของประมาณสิบชิ้นได้อ่ะ แล้วเขาก็เลย
อือฮึ
ขนเอามาไว้ข้างหน้าเว้ยพอเขากดวางไข่ปุ๊บมันระเบิดใส่ตีน
อ๋อโอเค ไอ้เหี้ยน้ำท่วมมันขี้โกงอ่ะเบียร์น้ำท่วมไอ้
ก็ว่าอยู่ตรงนั้น
เลยถ้าแบบกูเดินอ้อมใช่ไหมแล้วแบบ
คือ
พอเขากด
เนียนเลย
เรียกกูเอาเป็ดกูเอาเป็ดไปอ่ะ
วางไข่หน้า main entrance ปุ๊บมันระเบิดใส่ตีนเลย
เอาเป็ดไปไม่ได้ใช้โดนหุ่นยนต์ one shot ตายให้ลูกลูกระเบิดเข้าเต็มเต็มตัวเลยอ่ะ
เออเขาเห็นแล้วเว้ยของไอ้เบียร์คือนัดเดียวไปเลยเว้ย